แรปเปอร์จากเมือง San Antonio รัฐเท็กซัส ที่ใช้ชื่อว่า BTB Savage เคยฆ่าคนคนหนึ่ง และยังเอาเรื่องการฆ่าไปโพสต์เยาะเย้ยบนโซเชียลมีเดีย แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากโพสต์นั้น Savage ก็ถูกยิงเสียชีวิต 1 สัปดาห์ก่อนที่ Savage จะเสียชีวิต Savage ได้ไปให้สัมภาษณ์กับดีเจวลาด และเล่าถึงเหตุการณ์ยิงกันทั้งหมด ให้ดีเจวลาดฟัง สัมภาษณ์นี้ทำให้ Savage กลับมาเป็นที่สนใจของโซเชียลอีกครั้ง ในฐานะผู้ที่เสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้า และวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวสุดเดือดนี้กัน และก่อนจะไปกันต่อ คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Ice Session Jewelry ร้านเพชรที่รวมเครื่องประดับสไตล์แรปเปอร์ ไม่ว่าจะเป็นสร้อย แหวน จี้ custom กำไล ต่างหู งานเนี้ยบ งานฝีมือทุกชิ้น ดีไซน์เฉพาะคุณเท่านั้น ใครที่อยากได้ลุคแบบ Ice Out เท่ ดูหรู ดูแพง เหมือนที่แรปเปอร์ในอเมริกาใส่กัน หรืออยากสั่งทำงาน custom เป็นชื่อ โลโก้ ตัวอักษร Ice Session Jewelry จัดให้ได้หมด สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ IG @icesession_jewelry วันที่ 30 มีนาคม ข่าวเมืองฮูสตันรายงานว่า มีชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต ภายในรถตัวเองราวๆ6 โมงเย็น ตำรวจสรุปว่านี่คือการยิงที่ตั้งใจมาฆ่าเป้าหมายโดยเฉพาะ เพราะในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนจำนวนมากผิดปกติ ตามรายงานระบุว่า Savage อยู่ในรถ Mercedes-Benz สีขาว ในย่านหรูที่ชื่อว่า River Oak รถคันนั้นถูกยิงจนพรุนไปด้วยรูกระสุน มือปืนสองคนขับรถเข้ามาประกบ ปิดทางหนี แล้วก็เริ่มกราดยิงใส่ Savage ยังไม่ชัดเจนว่า Savage ถูกยิงกี่นัด หรือ Savage ได้ยิงสวนกลับไปบ้างหรือเปล่า แต่เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว การที่ Savage ถูกยิงตายในย่านหรูแบบนี้ทำให้ทุกคนช็อก แต่เรื่องกลับยิ่งบ้าคลั่งเข้าไปอีก เมื่อมีข้อมูลใหม่ออกมา ปรากฏว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะถูกฆ่า Savage ได้โพสต์รูปลงบนทวิตเตอร์เป็นรูปที่ Savage ยืนอยู่ในแอ่งเลือดแห้งๆซึ่งรูปนี้ Savage กำลังเยาะเย้ยชายคนหนึ่งที่ถูกฆ่าตายภายในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองเมื่อไม่กี่เดือนก่อน และเมื่อ1 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น Savage ได้ไปให้สัมภาษณ์กับดีเจวลาดเพื่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น ตามคำพูดของ Savage มีแรปเปอร์ท้องถิ่นคนหนึ่งพยายามติดต่อขอ feat เพลงกับเขามานาน ทั้งคู่ไม่ได้สนิทกัน แต่เคยเจอกันตามงานโชว์และงานในเมืองบ้างเป็นครั้งคราว ในคืนคืนหนึ่ง เมื่อไม่กี่เดือนก่อนแรปเปอร์ท้องถิ่นคนนั้นติดต่อเข้ามาอีกครั้ง และซาเวจก็ตกลงที่จะ feat เพลงด้วย ต่อมาในคืนนั้นเองแรปเปอร์คนนั้นก็ขับรถมาที่อพาร์ตเมนต์ของซาเวจพร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์เต็มคันรถ แรปเปอร์คนนั้นเข้ามาภายในห้อง พร้อมกับชายวัย 34 ปี ที่ชื่อว่าโอมาริชาร์ดสัน ซาเวจบอกว่าเขารู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่แรก เพราะทั้งสองคนมองสำรวจห้องไปทั่ว แต่เมื่อโอมาโชว์เงินสดออกมา ซาเวจก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไร ทั้งคู่จึงยกกล่องอุปกรณ์อัดเสียงเข้ามา แต่แรปเปอร์คนนั้นบอกว่าเขาลืมของบางอย่างไว้ที่รถ โอมาเลยบอกให้เขาออกไปเอาของ ซาเวจเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากล พออีกฝ่ายออกไป ซาเวจก็ล็อกประตูไว้ทันที และนั่นคือจุดที่ทุกอย่างพังทลาย โอมาเริ่มถามซาเวจเรื่องเครื่องประดับว่าเอามาจากไหน พอซาเวจก้มลงจะโชว์สร้อย โอมาก็ชักปืนขึ้นมา และสั่งให้ซาเวจส่งของทั้งหมดมาให้ตน ตอนแรกซาเวจปฏิเสธ แต่เมื่อโอมาขู่ว่าจะยิงซาเวจและแฟนสาว ซาเวจจึงเริ่มถอดสร้อยออก ตอนที่โอมาชักปืนออกมา ซาเวจอยู่ใกล้เกินกว่าจะทำอะไรได้ แต่พอโอมาเอื้อมมือมาจะคว้าสร้อย ซาเวจก็เห็นโอกาส จึงพุ่งเข้ากอดรัด ทั้งคู่ล้มลงไปกับพื้น และเริ่มปล้ำกัน ซาเวจล็อกแขนโอมาไว้ทำให้ปืนกระเด็นหลุดออกจากมือโอมา จังหวะนั้นแหละ ซาเวจจึงตะโกนบอกให้แฟนสาวยิงโอมา แฟนสาวเข้ามาและยิงโอมาเข้าด้านหลัง2 นัด แต่โอมาก็ยังไม่หยุด โอมาคว้าปืนอีกกระบอก และยิงใส่แฟนสาวของซาเวจ3 นัด โชคดีที่กระสุนพลาดเป้าทั้งหมด ซาเวจควบคุมตัวโอมาได้อีกครั้ง และซาเวจก็บอกว่าในบ้านมีลูกชายอยู่ ขอให้โอมาออกไป แต่โอมากลับพูดว่าจะฆ่าซาเวจและยังต่อสู้ โอมาตะโกนเรียกพรรคพวกของเขาให้ยิงผ่านประตู พวกนั้นยิงเข้ามา2 นัด แต่ไม่โดนใคร ซาเวจบอกให้แฟนสาวยิงตอบโต้ จากนั้นกระสุนกว่า 20 นัด ก็กราดเข้ามาทางประตูหน้า เมื่อเสียงปืนหยุด แฟนสาวจึงยิงสวนกลับไปอีก2 นัด และนั่นคือจังหวะที่พรรคพวกของโอมาหนีไป และทิ้งโอมาไว้ในห้องนั้น เรียกได้ว่าโอมาเล่นใหญ่นะ พาแก๊งมาเต็มคันรถ แต่คนเราไม่คิดจะตายแทนกันอยู่แล้ว ซาเวจกับโอมายังคงต่อสู้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน ขณะที่แฟนสาวพยายามหาจังหวะยิง เธอได้ลั่นไกอีกครั้ง แต่กระสุนกลับโดนเข้าที่ข้อศอกของซาเวจกระดูกแตก กระสุนทะลุผิวหนัง เขายกแขนแทบไม่ขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นซาเวจก็เบี่ยงตัวออกมา และแฟนสาวก็ยิงใส่โอมาเข้าที่ลำตัวอีกนัด ซาเวจขอให้โอมาออกไปอีกครั้ง แต่โอมาบอกว่าจะไม่ไป ถ้ายังไม่ได้อะไรกลับไป โอมาคลานอยู่บนพื้น พร้อมปืนในมือ ใกล้ห้องลูกชายของซาเวด ซาเวดจึงกระโดดเข้าควบคุมตัว แย่งปืนและยิงกระสุนที่เหลือออกทั้งหมด เมื่อโอมารู้ว่ากระสุนหมด โอมาก็เริ่มอ้อนวอนร้องขอ อย่าให้เขาตาย บอกว่าตัวเองก็มีลูก แต่ซาเวดไม่รู้สึกสงสาร และพูดว่า หวังว่ามึงจะตายนะไอเวร ซาเวดกับแฟนสาวเข้าไปอุ้มลูกชาย จากนั้นซาเวดกลับออกมาตรวจดูว่าปลอดภัยหรือไม่ โอมาคลานมาถึงหน้าประตู คว้าเท้าของซาเวดไว้ และขอให้พาไปโรงพยาบาล แต่ซาเวดตอบกลับว่า มึงจะตายตรงนี้แหละ ถ้ามีคนมาช่วยก็รอด แต่ถ้าไม่มี มึงก็ตายตรงนี้ หลังจากนั้นซาเวดโทรหาเพื่อนให้มารับ พาไปโรงพยาบาล ซาเวดสลบไปในรถ พอฟื้นขึ้นมา ตำรวจก็รอสอบสวนอยู่แล้ว หลังจากซาเวดและแฟนสาวเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ตำรวจก็สรุปว่านี่เป็นการป้องกันตัว และไม่มีใครถูกตั้งข้อหา โอมาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ซาเวดบอกตำรวจว่าเขารู้สึกพอใจกับเรื่องนี้ ในการให้สัมภาษณ์กับดีเจวลาด ซาเวดยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เขาเป็นโรค PTSD อย่างหนัก แต่โอมาทำให้ชีวิตลูกชายของเขาตกอยู่ในอันตราย เขาไม่มีทางเลือก บทสัมภาษณ์นี้กลายเป็นไวรัล และแน่นอนว่าศัตรูของซาเวดก็ไม่พอใจกับสัมภาษณ์นี้เป็นอย่างมาก ดีเจวลาดถามซาเวดว่า คุณกังวลไหมว่าคนฝั่งนู้นจะกลับมาเอาคืน ซาเวดตอบกลับว่า มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ ถ้ามันเกิดผมก็พร้อมลุย และน่าเศร้าที่การเอาคืนเกิดขึ้นเร็วมาก หลายคนโทษว่าบทสัมภาษณ์นี้คือสาเหตุการตายของซาเวด เบนซิโนถึงกับทวีตว่า ผมจะไม่ไปออกรายการนั้นอีกแล้ว วัฒนธรรมนี้มันฆ่ากันเองอยู่แล้ว ไม่ต้องการให้คนนอกมายุยง หลังซาเวดเสียชีวิตศัตรูของเขาก็ล้อเลียนบทสัมภาษณ์นี้ นั่นยิ่งทำให้หลายคนกล่าวโทษดีเจวลาดมากขึ้น ที่ดีเจวลาดดันไปถามซาเวดถึงเรื่องนั้น ที่จริงแล้วซาเวดย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุนั้นไปแล้ว แต่จู่ๆซาเวดก็ดันกลับเข้าไปอีกครั้ง ถ่ายรูปยืนโพสท่า ฉากหลังเต็มไปด้วยคราบเลือดของโอมา ซาเวดนั้นถ่ายรูปนี้เพื่อจะเอาไปอวดและยั่วยุศัตรู คืนนั้นซาเวดและแฟนสาวมีสิทธิ์ป้องกันตัวอย่างเต็มที่ แต่การไปเหยียดคนตายบนอินเทอร์เน็ตย่อมทำให้ตกเป็นเป้าหมายหนักกว่าเดิม นี่คือโศกนาฏกรรมในทุกมุม และวงการแรปก็สูญเสียศิลปินที่มีพรสวรรค์ไปอีกหนึ่งคน BTB Savage อาจไม่เคยดังระดับ mainstream แต่เขาก็ทำงานหนักมาก และมีโอกาสแจ้งเกิดในวงการ โดยเฉพาะตอนที่ไปออกรายการสัมภาษณ์ของดีเจวลาดทำให้ Savage ได้รับกระแสเพิ่มขึ้นอีก ชีวิตของ Savage ไม่เหมือนกับแรปเปอร์ทั่วไป Savage เคยเข้าร่วมกองทัพ และถูกส่งตัวไปประจำการที่เกาหลีใต้ ที่นั่นเขาเรียนสายอาชีพ และหัดเขียนโค้ด มีรายงานว่า Savage เข้าไปพัวพันกับคดีโกงเงิน ซึ่งนี่เป็นคดีใหญ่มูลค่ากว่า 1 ล้านดอลลาร์ทำให้ Savage ถูกส่งตัวกลับ และนั่นคือจุดที่เขาหันมาเอาดีทางด้านดนตรี Savage ทิ้งลูกชายวัย4 ขวบไว้เบื้องหลัง ซึ่งต้องเติบโตมาโดยไม่มีพ่อ Savage เคยบอกว่าลูกคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เขาสู้ต่อ Savage พยายามดิ้นรนในวงการเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัว แต่ street ก็ทำให้เขาต้องจบชีวิตลง ก่อนที่จะไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต